มา ถือไว้นะ อะไรลูก โอเค วุ่นวายเลยเนาะทุกคน
ไอวาเป่าเร็วไอวาเป่า
เอาขึ้น
เดี๋ยวก็มา
เราโหวตได้ถึงวันที่7นะคะ
เนี่ยมาแล้ว
เฮ้ย ไม่สนุกนะลูก มา โอเค ครับครั้งที่เราหรือครั้งที่พ่อครั้งเหรอ
อยู่กับพ่อไหมลูกเออ
อ่ะเดี๋ยวต้องไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวมันจะดึกเกินไปวันนี้ต้องรีบกลับบ้าน
กับอัญญาเขาเป่าไปแล้วนะ
โอเคไปกินเค้กกินเค้กไหมทีพีกินเค้กไหมลูก โอเค รู้สึกว่าจะโหวตได้วันละรอบนะวันละรอบ โหวตได้แล้ว ครั้งรอบละคะแนน ก็เหลืออีกประมาณกี่วันนะจากวันนี้
โอ้
โหวตได้กี่ครั้งได้วันละรอบครับรอบละครั้ง
วันนี้วันเกิดอีใหม่จ้า
ถ่ายรูปไหม วันนี้วันเกิดอีใหม่
คน นอกนั้นก็คือถ้าเผื่อไปโหลดสติกเกอร์ก็จะได้
ค่ะ
วันนี้วันเกิดอีใหม่นะคะ
อ่ะถือ
เอาถือ
สี่มา ถึงวันที่7ใช่ไหมก็น่าจะประมาณ10กว่าคะแนนแต่ละถือเอาถือ พี่กินกับพี่ออยก็ได้
ส่งเป็นของขวัญก็ได้5 คะแนน
อะไร
มันไม่ใช่ของขวัญลูกอันนี้เป็นของฝากเฉยๆครับ
บทละ5คะแนน
คนนี้เหมือนแบบ
หาที่โหวตในไลน์ไม่เจอ รู้สึกมันจะชื่อ Today อะไร อ้าวไอนะ ซื้อให้กันก็ได้ใช่ป่ะ5คะแนน โอเค ปิดปากหน่อย สักอย่างหนึ่งนะใช่ป่ะแฟน มีคนส่งลิงก์มาให้ เดี๋ยวเรากินกับเธอแล้วกันเรากินคำสองคำ
ขอจุ๊บ
เยอะ โอเคทุกคนแค่นี้แหละครับ
เดี๋ยวดูหน้าเขานะ
โอ้โหอาปากกว้างมากกินข้าวไม่เห็นทำงี้เลย
หมดแล้วเหรอลูกไหนขอสิขอก่อนขอ
ไปแล้ว
แล้วคนนู้นน่ะ คนนั้นหน้าคนนั้นหน้านิ่งๆ
เดี๋ยวไม่ให้กินช็อกโกแลตนะ
ทำทางไง เห็นอีถือซ่อมมาเลย
นี่ นี่ทางนี้อัญญา ครีมอร่อยไหมคะ
เอา Star Party เพิ่งขึ้น เราควรพิงพอลล่าส่งมา310ดวงขอบคุณนะคะ ชอบ จะอยู่ทำ Star Party ก่อนไหม มันจะเชียร์ละจะเชียร์
จมูกหูล่ะคะหูอยู่ไหนคะลูกหู
Star Party เพิ่งขึ้นครับทุกคนใครอยากส่งดาวให้เราส่งตอนนี้เลยอัญญา
ไหนเคี้ยวทำไงเคี้ยวเคี้ยวทำไงลูกเคี้ยวเคี้ยวไหนจมูกอยู่ไหน น่ารักค่ะ
เก่งมาก
จากนี้ไปมุ
อยากส่งดาวให้เราส่งตอนนี้นะคะเลยได้จะทำ Star Party สำเร็จ
ตบมือ
ให้กินละให้กินละ
อันนี้เหลืออีก4 นาทีครึ่ง ไอวา ขอด้วยสิลูก คนนี้ โอเคอร่อยมากลูก มา อุ๊ยขอด้วยวันนี้ชิมแล้วเป็นไง Your celebrate is about to begin เฮ้ย
คิดคู
ดูเหมือนไม่ค่อยชอบของหวานนะ
อุ๊ย
หวานไหมล่ะ
ที่ได้กินเค้ก
นี้อีก2 นาทีครึ่งทุกคนเข้ามาดูเร็ว เดี๋ยวเราจะมีแบบเหมือน <laughs> เขามองแบบ เหมือนจะมีอะไรพิเศษสำหรับ Star Party
เมื่อกี้อันยา
<laughs> เอ้าคุณอิ๋วส่งมาที่เอาให้นะครับ อย่ากินเยอะนะลูก 2,500 ดวงได้เลย Star Party จบเลย คุณอิ๋วและมิตา Star Party celebrate ขอบคุณทุกคนที่ส่งขอบคุณนะครับ อะไรเหรอ
ทำเหมือนเดิมอีกแล้ว
กินไปเถอะนะมีแต่ดารา
คุณชิกะ
แบบหน้า อร่อยไหมคะ
ทำไมหนูมันตลกเงี้ย
เดี๋ยวน้ำตาลมันเซิร์กมันแบบพุ่ง
ทำได้ไหม
ไม่เคยกินไง
กินเค้กครั้งแรกนะ ส่งมา50ดวงคุณเบบี้ไมล์ส่งมา99ดวง น้องพี่มาแล้ว
พยายามไม่ได้หรอกพยายาม มันไม่เหมือนมีเขาไม่ได้เป่าจากอุ้มเขาไป
12 11 10 9
ไม่ได้ดู พี่ใจเย็นๆเดี๋ยวจานแตกครับ
เอาซ่อมเฉพาะของเขาด้วยนะแฟน
มานั่งตรงนี้ลูก
เซเลบรตมาแล้ว
เดี๋ยวมันแตก
คนนี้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  คนนี้ชอบมากคนนี้ตามมาขอ
ไม่เอาถั่วไปกินน่ะ ไม่น่าเลย
เดี๋ยวแจ้งข่าวเรื่องสติกเกอร์ไลน์ก่อนนะครับอัญญาพยายามอ้อนหมามีอยู่ ขอบคุณคุณอภิญญาส่งดาวมา50ตอนนี้เรามีโหวต most popular sticker line TP3 นะครับผม ถ้าเผื่อ ชอบดวง ขอร้องอยู่ อัญญามาหาพ่อมา ชอบกินเค้ก มันไหวนิดหนึ่งดวงนะครับคุณพิชชี่50ดวง คุณลินลดาส่งมา50อ่ะแจ้งข่าวอีกทีสติ๊กเกอร์ไลน์นะครับ TP3 ตอนนี้ติดเป็น most Popular นะครับเราต้องเข้าไปโหวตกันช่วยกันโหวตด้วยนะครับถ้าเผื่อคุณโหลดแล้วหรือว่าโหลด ใช้เองหรือว่าโหลดส่งให้คนอื่นเนี่ยก็จะได้5คะแนนใช่ไหมแฟนจากวันนี้ มาแล้ววันที่7นะครับ7เดือนหน้าเท่านั้น เวลาจำกัดเท่านั้นอย่าลืม <laughs> ก็หนูชอบกินน่ะกดให้ด้วยนะทุกคน ฟินฟิน ฟินฟิน ของหวานมันเป็นฟินฟิน ขอแล้วค่ะคนนี้มาขอค่ะ โอ้โห ฟิน
มันน่ากินโมเลยนะ
ฟิน
ทำไมมันอึ้งๆไปอะลูก
Star Party ของเรากำลังจะ celebrate นะครับอีกประมาณ20วิ
มือจีบเลยมือจีบ
พ่อก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร14 13
มันหวานมากอะลูก
เยี่ยมไหมเยี่ยมไหม
เนื่องในวันเกิดอีใหม่นะอันนี้ special
เยี่ยมไหมเยี่ยมไหม
มา @sugar_thailand ค่ะซื้อเลยค่ะซื้อเยอะๆอ่ะนั่นแหละหยิบมาแล้วลูก
ไปหยิบมาปะ
ไม่เอา
คุณโบส่งมา200ดวงขอบคุณนะครับ
ต้องอยากขายของพี่ทีช่วยยิ้มหน่อย
ทำไมอัญญากับไอวาใส่ชุดไม่เหมือนกัน อัญญาอ้วก อัญญาอ้วกไปกินนมแล้วออกมา
ทุกคนคะชูกะนะคะชูกะอันนี้เป็นคอลลาเจนนะคะ
พี่ฟ้าก็จะโดนปี้หน้าเข้าไปนิดนึงนะ
คุณชัดชา
อันนี้เป็นครีมกันแดดค่ะและอันนี้เป็น essence ใช้3ตัวเลยใช้ดีมากๆใช้
ลินยาคุณชัดทลินยาส่งมา35ดวง อ่ะโอเค
พี่บอกเร็วอันนี้ครับใช้ดี
อย่าลืมเข้าไปโหวตนะอย่าลืมเข้าไปโหวตสติ๊กเกอร์ไลน์ให้เราด้วย โอเค
เดี๋ยวพี่บอกใช่ใช่ ใช่ค่ะ
พ่อโอเคหลายทีแล้วพ่อคิดว่าพ่อกำลังจะไปพ่อจะไปกินเค้ก
ก็สวยเหมือนมามีออยเลยนะ
ไปพิธีใช่ไหมคะ
เราไม่ได้ซื้อลูกเราทำขายลูก อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของบ้านนี้ ไอเอลิซา เสร็จ นั่นคือพิธี เอลิซา send us 3,800 star พีที
ไม่รู้ชะตากรรมยังอยากจะกินเค้กต่อ
I miss Star Party so I send star cause I love Beam Oil Family. <laughs> ยิ้มยิ้ม คำเดียวคำสุดท้ายอ่ะคำสุดท้ายแล้วไปอาบน้ำแล้วนะลูก
พอแล้วลูกพอแล้วไม่เอาแล้วค่ะ
ขอสิทำท่าขอสิ อันนี้ของใครของเจี๊ยบ
จุ๊บพี่ไปจุ๊บพี่ทีนึง
จำความรู้สึกนี้ไว้ลูกปีหน้าถึงจะได้กินอีก เนื่องในวันเกิดอีใหม่เราจะให้โฆษณาชูกะก็ได้นะอีใหม่
สิ้นเดือน
ตอนนี้เอาลูกไม่กวนน้องไม่กวนน้อง
ขอเชิญทุกคนอีกครั้ง
อัญญา
โหลด
น้องพีงั้นเก็บขึ้นไม่ต้องเล่นเลยอันนั้นอ่ะ
ทุกครั้งที่โหลดก็คือเราจะได้5คะแนนนะครับ
31 นี้นะ
วันพรุ่งนี้อย่าลืมเข้าไปโหวตสติกเกอร์ไลน์นะโหวตได้ทุกวันวันละครั้ง หรือไม่ โอเค ได้โอเค ขอบคุณครับทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายขอบคุณทุกคนที่
น้องพีเงียบๆลูก
ส่งดาวให้เรานะคุณทีปอ TP3 นะอย่าลืม TP3 แล้วก็สามารถส่งเป็นของขวัญทีโพใช่ไหม บาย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 ค่ะ บายบายค่ะ ไอวา อยู่หน้าไอวาฟิน บาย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 หน่อย โอเคบายบาย บายบายขอดูหน้าไอวาฟินหน่อยครับ ฟินค่ะ บายบายค่ะ บายบายจ้าฟินค่ะ โอเคทุกคน เจอกันใหม่